ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Code Vein ครับ ในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ ลูอี้ Revenant ที่ศึกษาเรื่อง Blood Beast เพื่อหาทางยุติการแย่งชิงเลือด ชวนเราเข้าพวก เพราะเรามีความสามารถในการชุบชีวิตต้น Blood Spring ที่นอกจากจะให้ผล Blood Beast ได้แล้ว ยังสามารถขจัดก๊าซไมอาสมาในอากาศที่เป็นอันตรายต่อ Revenant ได้อีกด้วย เขาเชื่อว่าท่อ Blood Vein ที่อยู่ใต้ต้นไม้จะพาไปสู่แหล่งพลังที่มอบเลือดให้กับเหล่า Revenant ทุกคนได้ เรา ลูอี้ และยาคุโมะเลยออกเดินทางหา Blood Spring แต่ก็เจอทางตัน เพราะร่องรอยของ Blood Vein พาพวกเขากลับมาที่ซากเมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสำรวจ แต่มีอาที่พวกเขาช่วยเอาไว้ก็บอกว่ารูปปั้นในเมืองสามารถเปิดทางลับได้ทำให้พวกเขาเริ่มออกเดินทางกันต่อ เส้นทางลับพาพวกเขามาถึงมหาวิหารโลหิตศักดิ์สิทธิ์ที่น่าปวดหัวชวนหลงทาง และได้เจอกับผลึกแดงที่ตัวเราทำตกเอาไว้ ความทรงจำนี้ย้อนกลับไปช่วงที่มนุษย์ยังทำสงครามกับ The Queen หลังจากตายไปได้ 2 วัน เราก็ฟื้นขึ้นมาในฐานะ Revenant ภายใต้การดูแลของคาเลน และต้องออกไปสู้ต่อทันทีในหน่วยของแจ็ค เขาอธิบายว่าเราสามารถชุบชีวิตต้นมิสเซิลได้ โดยการหยดยาที่สร้างจากเลือดของควีนลงไป ทั้งยาและหน้ากากถูกสร้างก่อนที่เธอจะคลั่ง เดิมทีควีนก็เป็น Revenant คนหนึ่งที่อยากช่วยให้โลกนี้ปลอดภัย แต่สุดท้ายเธอก็ควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้ กลายเป็นปีศาจที่กระหายเลือดอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่เรากับแจ็คช่วยกันสู้กับ The Lost มากมายที่เป็นลูกน้องของควีน ในที่สุดทั้งคู่ก็เข้าถึงตัวเธอ
Our ill-mannered guest is here. Guess that means we have to begin the festivities. How many of them are there?
Did I make it?
Silva.
I'll take the spear. All right, gang. This is the moment of truth. This creature will never hurt any of my people again.
At last, you can know peace. What? Kid! Well done.
Your resolve was truly admirable.
Sleep well, friend.
หลังจากที่เรามีอาการเหมือนจะคลุ้มคลั่งเลยถูกแจ็คฆ่าและตกหน้าผามา เราก็มาอยู่กับ EO อย่างที่เห็นตอนต้นเกม หลังจากเดินทางต่อเราก็พบว่าในห้องในสุดของมหาวิหาร มีผู้หญิงชื่อเลดาที่ดูเหมือน EO เฝ้าอยู่ เธอบอกว่าความทรงจำคือสิ่งที่รวมส่วนต่างๆของตัวตนเข้าด้วยกัน หากเรารวบรวมชิ้นส่วนของ Blood Code เราจะสามารถรวมมันเข้ากันได้ด้วยความทรงจำอาจจะฟังดูกำกวมครับ แต่ผมจะขอสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน เลดาอยากให้เราตามหาชิ้นส่วนผลึกแดงที่หล่นอยู่ในมหาวิหาร เพื่อช่วยคนที่อยู่ในห้องข้างหลังเธอไม่ให้เสียตัวตนไป คนทั่วไปไม่สามารถผ่าน barrier ของห้องนี้เข้าไปได้ แต่เราทำได้ครับ ในห้องนั้นเราจะต้องสู้กับสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ที่ปกป้องพื้นที่นี้ แต่ถึงจะชนะได้ ร่างของสัตว์ประหลาดก็ไม่ได้หายไปทันที เหมือนมีบางอย่างดึงมันเอาไว้ ซึ่งจริงๆ นั่นก็คือวัตถุที่อยู่ข้างในตัวมัน มันคือวัตถุที่เราเคยเห็นแจ็คถือเอาไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นไม่นาน วัตถุนั้นก็ทำให้สัตว์ประหลาดฟื้นขึ้นมา เราเลยต้องสู้อีกครั้ง หลังจากชนะคราวนี้ทุกคนเลยพยายามทำลายวัตถุที่เป็นเหมือนแกนกลางแต่ก็ไม่สำเร็จ เราเลยลองใช้พลังแบบเดียวกันกับที่เคยใช้กับผลึกแดงทำให้เราได้เห็นความทรงจำที่อยู่ข้างใน เริ่มที่สัตว์ประหลาดตัวนี้คือผู้หญิงที่ชื่อออโรราเธออาสาที่จะถูกขังไว้ในห้องที่เรียกว่า Crypt นี้เพื่อปกป้องผู้หญิงที่อยู่หลังประตู แต่นอกจากในนี้จะมีความทรงจำแล้วจิตสำนึกสุดท้ายของออโรราก็ยังอยู่ด้วยเธออธิบายว่าควีนมีความเป็นอมตะยิ่งกว่า Revenant แม้เธอจะถูกกำจัดจนร่างกายเป็นผงควีนก็ยังสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ทางเดียวที่จะไม่ให้ควีนฟื้นกลับขึ้นมาก็คือการแยกชิ้นส่วนร่างกายของควีนออกจากกันในรูปแบบของ relic ที่เป็นเหมือนแกนกลางแล้วขังเอาไว้ในร่างของผู้เสียสละที่ถูกเรียกว่าผู้สืบทอดและเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งเธอก็คือผู้สืบทอดแห่งซี่โครง ตามข้อมูลระบุว่าพลังของเธอคือการใช้หนาม Thorn of Judgment ถึงแม้จะใช้ชื่อเดียวกันกับหนามที่ปรากฏในช่วง Great Collapse แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวเท่าที่บอกได้คือหนามที่เกิดขึ้นในช่วง Great Collapse จะมีสีดำส่วนหนามที่ใช้พลังของควีนสร้างขึ้นมาจะมีสีขาวครับ การเสียสละของผู้สืบทอดทำให้โลกปลอดภัยจากควีนได้อย่างน้อยก็พักหนึ่งเพราะถึงจะถูกแยกออกจากกันควีนก็ยังพยายามจะกลับมามีชีวิตทำให้ผู้สืบทอดกลายสภาพเป็นสัตว์ประหลาดและเมื่อถึงจุดหนึ่งก็จะเริ่มคลุ้มคลั่งไม่มีสติความเป็นมนุษย์หลงเหลืออีกต่อไปอย่างที่เธอเป็น สิ่งที่ทำให้เราได้คุยกับเธอในตอนนี้คือพลังที่เราได้มาจากเลือดของควีนเป็นพลังที่สามารถทำให้ relic สงบลงได้ประตูแบบที่เธอเฝ้าอยู่คือประตูห้องของผู้สืบทอดและสิ่งที่เธอเฝ้าอยู่ก็คือแหล่งพลังที่ลูอี้กำลังตามหา ออโรล่าเลยขอให้เขาดูแลเธอต่อด้วยและเตือนว่าหากผู้สืบทอดกลายเป็น The Lost เต็มตัว relic ก็จะถูกปลดปล่อยและควีนก็จะฟื้นกลับขึ้นมาซึ่งจะยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไม่ได้ หลังจากนั้นจิตสำนึกของเธอก็จะแข็งกลายเป็นหินไป ถ้าหากก่อนสู้กับบอสเรารวบรวมผลึกแดงครบตามที่เรดาร์ขอเราจะได้รู้ว่าออโรล่าเป็นเพื่อนสนิทกับคาเรนพี่สาวของลูอี้ทั้งสองคนค้นพบพลังของปรสิตบอที่สามารถกระตุ้นทุกเซลล์ในร่างกายได้หากพวกเธอควบคุมมันได้สำเร็จปรสิตนี้จะช่วยชีวิตคนได้มากมายแต่ปรสิตกลับถูกใช้ในการสร้างทหาร Revenant ที่กระหายเลือดมนุษย์เพื่อมาสู้กับเฮอร์เลอร์ซะแทน ออโรล่าเลยเสนอโปรเจกต์ควีนกับซิลวาเพื่อลบข้อด้อยนี้โดยมีมิโดเป็นผู้ดูแลโครงการแต่ตัวทดลองกลับคลุ้มคลั่งและกลายเป็นควีนศัตรูที่น่ากลัวของมนุษย์ หลังจากที่ควีนถูกกำจัดออโรล่าเลยเสนอตัวเองเป็นผู้สืบทอดเพราะไม่อยากให้คาเรนต้องทรมานตามลำพังหลังจากที่ออโรล่าแข็งเป็นหินเราจะเลือกได้2ทางครับทางแรกคือเดินออกมาเฉยๆร่างของออโรล่าจะสลายกลายเป็นฝุ่นแต่ถ้าเรารวบรวมผลึกแดงได้ครบออโรล่าจะกลับมาได้สติแม้ว่าจะยังอยู่ในร่างของสัตว์ประหลาดก็ตามซึ่งจะมีผลต่อฉากจบหลังจากนั้นกลุ่มของเราจะเข้าประตูที่ออโรล่าเฝ้าอยู่ลงไปที่ชั้นล่างและพบว่าสิ่งที่คอยให้เลือดกับเหล่า Revenant ผ่าน Blood Beast ก็คือคาเรนพี่สาวของลูอี้ที่กลายเป็นผู้สืบทอดแห่งหัวใจนั่นเองหลังจากที่ลูอี้ใจเย็นลงพวกเขาก็ได้เป้าหมายใหม่นั่นคือการใช้พลังของเรากล่อม relic ของเหล่าทายาทให้สงบเพื่อไม่ให้ควีนฟื้นกลับขึ้นมาแต่พอกลับขึ้นมาด้านบนก็พบว่าแจ็คก็มาที่นี่ด้วยเหมือนกัน
The Hunter.
You! I destroyed you with my own hands. How are you here now? Just as I suspected, they have the power to calm the relics. It's just like Eva's. No, it's even stronger than hers. You know, you could join with us, Carrier of the Blood. That power of yours, it would be a shame to waste such a resource.
Careful. He's stronger than he looks.
We'll do our best to shield you. Just remember to protect your heart.
หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ต่อสู้กัน แต่ผมให้ดูฉากนี้ไม่ได้เพราะเพลงติดลิขสิทธิ์ครับ ถึงจะ4 รุม 1แจ็คก็ยังไม่ใช่ศัตรูที่จะเอาชนะได้ง่ายๆ แต่อีวาผู้ช่วยของเขาก็ปรากฏตัวเพื่อเรียกตัวเขากลับไปก่อนที่จะถลำลึก พอเห็นว่าเธออาการไม่ดี แจ็คก็ยอมถอย หลังจากนั้นเราจะกลับมาที่ฐานแล้วดูความทรงจำของเรดากับ EO ทำให้เรารู้ว่าหน้าที่ของเรดาคือการอยู่ข้างเคียงออโรราที่เป็นผู้สืบทอด เหมือนกับที่ EO ต้องอยู่ข้างเรา ถึงจะไม่มีบอกชัดๆ แต่คงเรียกได้ว่าเราคือผู้สืบทอดแห่งเลือดเหมือนกัน พอเห็นว่าเรดาออกไปสู้เพื่อออโรราจากนี้ไป EO ก็จะขอออกไปสู้เพื่อเราด้วยเช่นกัน สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ